สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game thebattlecats ครับ วันนี้เรากลับมาเล่นในจักรวรรดิที่สามนะทุกคน หลังจากที่เรามองเท่งไปกับ ด่านตำนานนะ ว่าแต่ไอ ด่านสู่อนาคตนี่น่าเล่นไหมครับ หรือเราควรจะเล่น อ่าจักรวรรดิที่สามให้สำเร็จก่อน อ่าแนะนำกันได้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยกามาโตโต้เรานะครับสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้ของมาจำนวนหนึ่งนะครับ ไปส่งไปสำรวจต่อครับ นะจนกว่าเราจะได้ของดีๆนะ ขอใช้งานน้องหน่อยนะ อืม ไปลุยในด่านตำนานมาก็ได้ของมาหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกันต่อนะกับ กาชาแมว ดูซิว่าเราจะได้แมวอะไรบ้างนะครับ อ่าไม่ได้ไม่ได้แมวแล้วได้แคชแทนนะครับ การบัญชีเพิ่มเป็นสองแล้วนะ แล้วก็ คูปองสีทองครับ เฮ้ย ดากอน เอ็มเพอร์รอสนะเอ็มเพอร์รอส ทำลายล้างอูเบอร์เหรอ ระดับอูเบอร์โซดอม ไรเดน วิธีทั้งนั้นเลยอะให้มันเหมือนดิจิมอนเลยตัวเนี้ยกราดิโอสผู้ไม่ลดละ โอ้เราจะมีวาสนาได้ตัวพวกนี้มาใช้ไหมเนี่ย <laughs> มีโอกาสได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Uber เฮ้ยมันมีอีกอัน อันนี้คืออะไร Iron Legion เหรอ อืมอันนี้จะเป็นแบบเหล่าทหารนิดนึงนะ อีกอันหนึ่งคืออะไรอะ เฮ้ยมีความเป็นโปเกมอนเบาๆ Element อันนี้เหมือนไอ้นั่นน่ะฮิโตะคังเง <laughs> บาชิบอนนะ มารินมิชู โอ้ว้าว เฮ้ยมันมีความเป็นโปเกมอนเบาๆนะ มีความน่ารัก มุมิตะมุตะมิดี อืม อ่าแต่ด้วยความที่เรามีคูปองอันเดียวนะ ผมว่าผมจะสุ่มอันเนี้ยผมว่ามันเท่ดีนะครับ อ่ะมาดูซิจะได้ไหมมีโอกาสได้ Uber สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวไม่ได้ ได้ super rare มานะ เป็นทำไมมันเหมือนไอ้นั่นเลยวะฐานทัพแมวมินิ <laughs> เออ คุณได้ของขวัญอ๋อเป็นตั๋วนำโชคนะครับก็คือมีโอกาสได้มินิแมวนะ ลองไหม คู่มือแมวครับ อืม โจมตีเดี่ยวด้วยอ่ะ ไม่ได้โจมตีพื้นที่นะ นึกว่าเป็นโจมตีพื้นที่ครับ มา เรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะครับ เกาหลีด่านแรกมาลุยเลย กดผิดกดผิด <laughs> เอ่อ ต้องเปลี่ยนเป็นเซตแรกสิ อันนี้มันเซตที่สามที่เราลองเล่นดูนะครับ เซตแรกก็จะประมาณนี้นะ หรือเราจะเปลี่ยนตัวอะไรออกดีไหม อืม ขอเลือกตามความอยากเล่นแล้วกันนะ แมวแซมบ้า เดี๋ยวก่อนต้องเอาแมวออกก่อนตัวนึง ไปเลยแมวทรอ ทำไมคนไม่ค่อยให้ผมอยากเล่นแมวทอก็ไม่รู้นะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ใช้แมวเซตนี้ก่อนไหม อ่า เอาตามนี้ก่อนไหม เดี๋ยวว่ากันอีกที ถ้าไม่ไหวค่อยเปลี่ยนตัวนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูเงินขึ้นมาอีกยี่สิบห้าบาททุกคน บางตัวก็ขึ้นมาร้อยหนึ่งอะ หรือห้าสิบเนี่ย โอ้ ถ้าขึ้นมาขนาดนี้โอกาสที่เราจะเรียก Uber มาใช้นี่คือยากมากๆเลยนะ อืม มีหน้าล่ะทำไมคนถึงพูดถึงด่านนี้กันเยอะแยะเลย <laughs> เข้าใจแล้วว่ามีโอกาสที่เราจะเรียก Uber มาใช้งานเนี่ยค่อนข้างยากมากๆนะครับ ไปละ ต่อไปครับ มองโกเลีย ดูซิว่าวันนี้เราจะได้ อ่า เราจะเล่นไปถึงด่านไหนนะ ก็เล่นจนกว่าพลังงานจะหมดอีกเช่นเคยนะครับ พอพลังงานเราหมดปุ๊บเราตัดจบคลิปเลยทันทีนะ <laughs> ไม่ต้องลากันเลยนะ ลากันตอนนี้เลยได้ไหม โอเคทุกคนก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ พิมพ์ พิมพ์เม้นต์กันได้นะ ตามปกตินะครับ ใช้คำสุภาพนะ แล้วก็ไม่ก่อกวนเพื่อนในคอมเมนต์นะครับ ไม่อยากบล็อกนะ โอเค อ่ะบอกลากันเรียบร้อยแล้ว ตอนจบคลิปจะได้แบบตัดจบไปเลย <laughs> มาไวไปไวอะไรแบบนี้นะ ไปต่อครับกระดานต่อไป อื้อหือวันนี้อัพคลิปนานมากทุกคนกำลังอัพคลิปเกมอีกเกมหนึ่งอยู่ครับ Last Day on Earth คลิปไม่นานอะ อัพครึ่งชั่วโมง โอ้โห แล้ว อืม เข้าใจละ สงสัยคลิปนี้น่าจะได้ลงอีกวันแน่ๆเลย <laughs> อ่ะ ลุยกันต่อครับ มาลุยกันที่จีนนะ ก็ป้อมของเขาเป็นกำแพงเมืองจีนนะครับ อ่า จริงๆผมว่าผมใช้แมวกระทิงสู้ก็น่าจะไหวอะเพราะว่าช่วงแรกๆมันไม่มีไอ้ธาตุแดงธาตุ นู่นนี่นั่นนะนะ ก็ไปอ่านไล่อ่านคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะทุกคนก็ ใครเม้นต์อะไรมาก็พิมพ์ได้นะครับหรืออยากบอกอะไรก็พิมพ์ได้แหละนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นะ อีกทั้งเพิ่งรู้ว่าอ่าแมวที่โจมตีและติด critical เนี่ยคือสามารถโจมตีโลหะได้ อย่างนี้ฮายาบุสะผมก็ สู้ได้สบายเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะ พยายามอัปเกรดฮายาบุสะให้เป็นร่าง เลเวลสิบให้ได้นะครับ จริงๆอยากอยากอยากพัฒนาหลายตัวมากอะ ใจดึงก็อยากไปตามเก็บสมบัติด้วยนะเหมือน ถ้าเราเก็บสมบัติ บางประเทศได้เนี่ยบางด่านได้เนี่ยพอเวลามันรวมๆกันมันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างครับ เนาะ เห็นพอดีผมไปกดดูไอ้ข้อมูลมาไง เออมันจริงๆมันก็มีข้อมูลเยอะนะ <laughs> เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เข้ามากดไงปกติก็เล่นแค่บางด่านแล้วก็ อ่าพอพลังงานหมดเราก็ออกจากเกมไป เล่นเกมอื่นในเวลาที่เราพอจะทำคลิปได้นะครับ อ๋อแล้วก็มีช่องทางการสนับสนุนนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวนะ <laughs> มีช่องทางการสนับสนุนช่องผมนะครับโดยสามารถ กดสมัครสมาชิกได้นะขั้นต่ำก็สี่สิบบาทมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ หรือจะกด Super Thanks ให้กันก็ได้ครับแต่ผมแนะนำว่าเป็นกดสับสมาชิกกดสมาชิกดีกว่านะ สมัครสมาชิกครับเพราะว่ามันจะมีตัวการ์ตูนนะครับตามชื่อของเราผมจะได้แบบ ใครที่แบบ อ่าสมัครสมาชิกมาผมจะรีบมาตอบก่อนเลยคอมเมนต์ <laughs> ถือเป็นการแบบขอบคุณที่ช่วยกันสนับสนุนนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับใครใครไม่แบบไม่กดก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าแค่ทุกคนเข้ามาดูมันก็เป็นการสนับสนุนอ่าสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งแล้วนะครับ อุ๊ย เลเวลเก้าเองเหรอ เดี๋ยวนะ เรา จะอัพเป็นเลเวลสิบคือหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน คุณพระ เดี๋ยว แล้วแมวฮิปฮอปคือเอาไอ้พัดพัดคนญี่ปุ่นมาถือคืออะไรอะ เดี๋ยวขอลองดูหน่อยดิเป็นยังไงวะ คือแมวบางตัวมันก็ abstract นะบางตัวก็ดูขำอะ อ่ะไม่เป็นไรมาลองดูครับ อันนี้ฟิลิปปินส์นะฟิลิปปินส์ ทำไมฟิลิปปินส์มีกล้วยเยอะจังเลย แมวฮิปฮอปเฮ้ยมันมันเป็นแมวเหมือนไอ้นั่นน่ะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ญี่ปุ่นเขาแต่งตัวกันแบบเนี้ยครับมีผ้าปิดอย่างเงี้ย <laughs> เอาพัดมาปิดเป้าตัวเอง <laughs> ปกติมันไม่มีอะไรให้ปิดอยู่แล้วนี่ แมวฮิปฮอปอะใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือถือพัดมาอ่ะโอเคได้ได้ โจมตีแรงขึ้นไหม เห็นน้องคนนั้นบอกว่า เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะแมวฮิปฮอปเนี่ยโจมตีแบบจัดจ้านมากนะครับ บอกแล้วเราอ่านทุกคลิปอะไรเอ้ยเราอ่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละ นะ มาต่อที่ญี่ปุ่นครับไปเลย <laughs> ส่งแมวนี่ไปเลย <laughs> ฮิปฮอปไปเลยเต้นยงยิงยงยิงไปอ้าว ตบ ป้าบจริงๆอ่ะถ้าไม่ต้องชาร์จนะไม่ต้องโก่งตัวแล้วตบเลยมันน่าจะไวกว่านะอ้าว เวรกรรม มีชาร์จมีมีเต้นด้วยนะ คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไอแมวตัวเนี้ยเหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้พัฒนาอะไรเลยอะแค่ใส่ไอหมวกไอโม่งแล้วก็ถือพัดอะ อ่ะตบไปเลย โอ้โหแล้วดูแมวเนี่ยเราขึ้นไปสี่พันกว่า แมวเบบี้อ่ะสี่พันสองครับแล้วก็ ฮายาบุสะก็สี่พันเท่าไหร่นะห้าพันเจ็ด โอ้โหแล้วเจอไอ้พวกนี้จะสู้ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ต้องไหวนะ ไปครับสู้ไปเรื่อยๆแล้วแมวไอ้ <laughs> แมวฮิปฮอปมันจะเล่นเวฟทำไมครับ โอเคคือด่านแรกๆอะยังไงมันก็ชนะเนี่ยเพราะว่า มันไม่ได้ยากไงมันไม่มีไอ้ตัวแบบสีแดงกอริลล่ามอสอะไรพวกนี้นะหมีอะ แต่ไอ้หลังๆอะ จะชนะยังไงก่อน ผมว่าผมอาจจะต้องกลับไปเก็บ สมบัติอะให้เป็นสีทองทุกอันมั้ง เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าเราจะไปไม่ไหวนะ ก็รู้สึกว่าอ่าแฟนคลับเกมนี้จะเป็นน้องๆนะครับน้องๆเยอะมากเลยนะ ไม่แน่ใจว่าแบบ ใครที่วัย อ่ามหาลัยอะไรเงี้ยนะ มหาลัยจนถึงทำงานเนี่ยมีใครเล่นเกมนี้บ้างไหมครับ มายกมือหน่อยนะ คือจริงๆเกมนี้มันก็เล่นได้ทุกวัยอยู่แล้วล่ะนะ แต่จากที่ได้คุยๆมานะ ส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆนะครับ แสดงว่าเกมนี้มันตอบโจทย์ น้องๆวัยเรียนเนาะ วัยประถมวัยมัธยมนะครับ ด้วยความที่เกมมันเล่นง่ายนะ เข้าถึงง่ายด้วย แล้วก็ มันเป็นระบบที่แบบ ผม ผมเข้าใจได้ว่าเด็กเจนนี้ชอบเล่นเกมแนวประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณด้วยที่แนะนำเกมนี้มานะครับ คุณแมวนะ คุณแมว Easy Boy นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องของเขาด้วยนะ โดนดราม่ารายวันเลย โอเค พลังงานจะหมดหรือยังอะได้อีกสักด่านไหม อ่ะ ได้อีกด่านนึงครับ สิงคโปร์ จบด่านนี้เราก็ ตัดจบเลย <laughs> นะ เพราะว่าเราได้กล่าวจบคลิปกันไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปแล้วนะครับ ปัญหาคือจะอัพเสร็จวันนี้ไหมหรือจะอัพ ลงพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ดีนะ ใช่แล้วครับ ทุกคลิปก็คือผมดองไว้แบบเกลือขึ้นแล้วอะ จริงๆเล่นไปไกลกว่านี้แล้วนะ แต่ดองไว้อยู่นะครับ มันตัดต่อไม่ทันทุกคน ไม่มีเวลา แต่จริงๆตัดต่อไม่ยากหรอกนะ ไอ้ตรงพากย์เสียงนี่แหละ แต่ว่า เราก็จะทำให้ ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ก็อาจจะแบบ หยุดไปวันสองวันอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าจะทำให้พยายามให้มันลงได้ทุกวันนะสำหรับเกมนี้เนาะ สิงคโปร์นี่มีไอ้ตัวแดงๆไหมอะ กลัวจะเจอไอ้แบบแมวน้ำโผล่มาอะไรเงี้ย เอ้ยชนะว่ะ อ่า ตัดจบคลิปได้เลยหรือเปล่า หรือเราจะไปอัพ อัพเกรด น้องแมวก่อนดี อัพตัวไหนดีวะ คือมันเต็มสิบหมดแล้วอ่ะ มันอัพไม่ได้แล้วใช่ไหม เราก็ไปอัพตัวที่เรายังไม่ได้อัพดีกว่าเนาะ อืม หรือเราจะเอาแมวไอ้นั่นออกดีวะ แมวเบบี้แล้วเอาตัวอื่นใส่แทนนะ ตัวนี้แทนตัวอะไรดี อยากลองเหมือนกันนะ <laughs> อัพไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ ไม่พอก็เดี๋ยวมาหาใหม่ได้นะ เอ็กซ์ พี โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มากล่าว อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าใช้ไม่ดีเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับตัวนี้ ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย